อีกคะ
ฮะ
คิงทาฟ้า
ก็อยู่กับไอ้แนตตี้อ่ะของพี่ก็ เอา rate พี่ rate ต่ำสุดอ่ะของศิลปินอ่ะ
จ้าจ้า
ขอ อะไรเนี่ยละรอคอนเอสพีจ้าคืองี้คอนตอนนี้ที่ขอนแก่นเนี่ยสถานการณ์จัดยังไม่ได้ก็เลยรอคำตอบจากหลายๆภาคส่วนอยู่นะครับพรุ่งนี้น่าจะได้คำตอบว่า เราจะจัดที่ไหนวันไหนได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้เมษาเนี่ยมันยังตึงๆอยู่นะครับยังจัดไม่ได้นะครับน่าจะพฤษภาก็จะเริ่ม ให้ทำงานได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ พูดตามตรงเนาะขนาดผมเองเนี่ยเป็นเจ้าของค่ายเลยนะ ผมก็ยังโหวตน้องปกตินะครับไม่ได้ไปทุ่มอะไรมากผมก็กดโหวตศิลปินหน้าใหม่เพลงลูกทุ่ง ยอดนิยมหรืออะไรมีอะไรบ้าง3รางวัลที่น้องได้เข้าชิงผมก็กดโหวตปกตินี่แหละนะครับเหมือนคนทั่วไปนี่แหละ คือก็โหวตให้แบบมีสตินะครับ รักน้องแบบมีสติคือเราอยากให้ได้มาแบบธรรมชาตินะครับก็คือโอเคถ้าแฟนคลับเขาเยอะจริง มันก็สมควรได้เพราะว่าแฟนคลับเขาโหวตให้เยอะ นะครับอันนี้ก็คือการได้มาแบบธรรมชาติเราไม่ได้มีเส้นมีสายไม่ได้ไปล็อบบี้ใครมันมาจากพลังโหวตที่บริสุทธิ์จาก FC นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ คะแนนอย่างบริสุทธิ์นะครับส่วนใครจะระดม คน หรือพูดคุยกันในกลุ่มบ้านเพื่อจะช่วยน้องโหวตมีเทคนิคการโหวตการปั่นวิวอะไรยังไงนะอันนั้นไปคุยกันเองเพราะว่าค่ายเองเนี่ย เราไม่มีนโยบายที่จะแบบ ระดมคนมาโหวตให้น้องอ่ะเข้าใจไหม คือผมอยากให้เขาได้โดยที่มันเป็นมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่แบบได้มาจากค่าย แบบ เกณฑ์คนไปโหวตหรือทุ่มเงินลงไปโหวตอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งค่ายไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรางวัลที่ได้มาแล้วแบบ มันดูปลอมอ่ะ คือรางวัลที่น้องได้มาให้มันได้มาแบบจากการตัดสินจริงๆนะครับไม่ได้ซื้อมาไม่ได้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าได้เพราะมันควรจะได้จริงๆนะครับ นี่อย่างรางวัลล่าสุดเดี๋ยวนะผมจะหยิบให้ดู เนี่ยอย่างรางวัลเนี้ย ศิลปินนักร้องคู่ ดูโอฟีเวอร์ปี 2020 ธนดลศิริแววนุก ฉัตรนภาเขียวขำปายเนี่ย อันนี้มันควรได้เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันก็ได้มาใช่ไหม ศิลปินนักร้องดูโอ fever มันก็ fever จริงๆ ใช่ไหมปีที่ผ่านมาใช่ไหมอันนี้มันสมควรได้ใช่ไหมในอีกรางวัลหนึ่งที่น้องได้มา นี่ เห็นไหมตัวหนังสือมันกลับด้านไหม บุคคลที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุดในปี 2020 ธนดลศิริแววชนภาเขียวขำนี่ มันก็เป็นกระแสไวรัลมาเยอะนะครับ นุกปายเนี่ยโดนพูดถึงเยอะมากนะครับ อย่างรางวัลอย่างเงี้ยมันน่าได้มันก็น่าได้ แต่ถ้าจะไปบอกว่า อะไรล่ะ คือรางวัลบางอย่างมันไม่น่าจะได้ผมก็จะเฉยๆนะผมคิดว่าเด็กมันไม่ควรได้รางวัลนี้อะไรเงี้ยคือเราต้องมีสติในการคิดว่า มันสมควรได้หรือไม่สมควรได้นะครับส่วนไหนที่มองจากภายนอก เข้าไปแล้วเด็กมันควรได้หมายถึงว่ารางวัลนี้มันน่าลุ้นนะเด็กมันน่าจะได้อันเนี้ยเรา ก็ช่วยกันผลักดันไปนะครับแต่รางวัลไหนที่บางทีเหมือนมีชื่อเข้าไปชิงเฉยๆผมก็มองว่ามันยังไม่เหมาะสมนะบางรางวัลหมายถึงเด็กนะ อ๋อยังไม่เกณฑ์ยังไม่ถึงเกรดเรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ มันก็ไม่สมควรได้รับนะครับอันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์มีสติด้วยนะฮะ คืออย่างนี้นุกปายแหละ จ <clears throat> ริงๆอ่ะ ครั้งไหนครั้งนั้น เมื่อมีการ จะต้องโหวตหรือรับรางวัลอะไรเงี้ยก็จะเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับซึ่ง FC เรานะครับผมขอปามนะครับว่า เราอย่าไปคอมเมนต์เปรียบเทียบน้องกับคนอื่นนะครับย้ำนะฮะ แคปให้มันหมดนะใครอย่าไปลง TikTok นะครับ FC นุกปาย FC บ้านสิงห์นะครับถ้าเป็น FC จริงๆคุณรักน้องจริงๆนะครับอย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับ บุคคลอื่น นักร้องท่านอื่น ศิลปินท่านอื่นนะครับ เราอยู่อย่างนี้เราพอใจแล้วเรามีความสุขแล้วนะครับ น้องได้แค่นี้มาได้แค่นี้มันดีมากแล้วนะครับไม่ต้องเอาน้องไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าเด็กตัวเองดีกว่าเขาเลิศประเสริฐศรีอะไรนะฮะห้ามนะครับผมสั่งห้ามนะครับถ้าใครทำอยู่นะครับถือว่าคุณ ไม่ใช่ FC จริงๆของบ้านสิงห์นะฮะถ้า FC จริงๆคุณจะต้องมีสติ อย่าไปคอมเมนต์แบบนั้นเพราะคุณไปคอมเมนต์แบบนั้นนะฮะมันสร้างแต่ประเด็นดราม่าขึ้นมาไม่จบไม่สิ้นนะฮะ ตัวนุกเองตัวปายเองน้องๆบ้านสิงห์เองค่ายเพลงเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและรับรู้ในสิ่งที่คุณไปโพสต์ไปเม้นต์กันนะฮะค่ายเขาอยู่ส่วนเขาเขาก็ทำผลงานเพลงเขานะฮะ กลายเป็นว่าตอนนี้ ค่ายกับนักร้องก็มาโดนประเด็นดราม่าเพราะการไปคอมเมนต์ไปโพสต์ของ FC บางท่านนะครับหรือจะเป็นแอคปั่นแอคจริงอะไรเราไม่รู้แหละแต่ว่า ต้องออกมายืนยันว่าค่ายไม่มีนโยบายให้คุณไปพูดเอาเด็กเราไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ เพราะนั้นแล้วใครเห็นนะฮะมองผ่านแล้วก็ไม่ต้องไปตอบโต้นะครับถือว่าเขาไม่ใช่ FC เราจริงๆนะครับ ถึงแม้จะเป็น FC เราจริงๆก็แสดงว่าคุณขาดสติในการโพสต์การวิเคราะห์นะครับ คุณต้อง คิดใหม่หมดเลยนะครับในการที่จะโพสต์อะไรลงไปที่เกี่ยวข้องกับน้องและมันจะกระทบมาถึงค่ายนะครับเพราะค่ายกับน้องไม่รู้เรื่องนะครับ วันนี้เขาก็ไปถ่ายงานเขาปกติทำเพลงกันปกติผมก็เข้าบริษัทมาเซ็นเอกสารนั่นนู่นนี่วางแผนงานปกติไม่เคยไปบอกให้ FC โพสต์เปรียบเทียบหรืออะไรเพราะนั้นการโยงหรือการจะมาด่าถึงค่ายถึงนักร้องเนี่ยคนที่ด่าก็ควรจะใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งนะครับว่าค่ายเขารู้เรื่องด้วยหรือเปล่า นักร้องรู้เรื่องด้วยหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์อะไรก็ คิดก่อนนะครับคิดก่อนนะครับเพราะค่ายไม่ได้สนับสนุนตรงนี้นะฮะยังยืนยันตรงนี้นะครับ และการเปย์อะไรต่างๆค่ายก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ไม่จำเป็นด้วยซ้ำที่ต้องเอาเงินเอาอะไรมาให้นะครับคุณนอนดู YouTube แชร์ยอดวิวอยู่บ้าน นะครับแค่นี้เราก็พอใจแล้วนะครับส่วนใครที่พร้อมอยากดูคอนเสิร์ตบ้านสิงห์จัดผู้จัดงานจัดช่วยน้องสักเดือนละคอนนึง อาทิตย์ละคอน เอาตามที่เราไหว100 200อะไรเงี้ยอันนี้ก็ซาบซึ้งแล้วนะครับ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องจะเอาช่อเงินเอาสิ่งของมูลค่าเยอะๆมาให้พวกเรานะครับอาหารอะไรพวกเรารับนะครับอาหารการกินอะไรเงี้ยข้าวของรับเพราะว่ามันก็ใช้ได้เลยจำเป็นมาถึงเราก็กินได้เลยนั่นนู่นนี่เราก็ไม่ได้ว่าแต่พวกที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆเงินเยอะๆอะไรเงี้ยก็เกรงใจอยู่นะครับ เกรงใจจริงๆถ้าคุณจะให้น่ะผมมองว่าคุณต้องไปเคลียร์กับคนทางบ้านให้มันขาดซะก่อนนะครับจะให้อะไรก็ให้แบบบริสุทธิ์ใจอย่างุบยิบให้นะฮะเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังนะครับก็จะมาด่ากันนั่นนู่นนี่อีกนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้ไปอยากจะไปฟ้องใครอะไรยังไงนะถ้ามันไม่แรงจนเกินไปไม่เอาเราไป แคปไปด่าแบบเสียหายแล้วมีคนแชร์ต่อจำนวนมากหรือจนสื่อต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ผมฟ้องแน่นอนนะครับแต่เล็กๆน้อยๆนะครับวิจารณ์ได้คอมเมนต์ได้นะฮะ ให้พองามนะครับอย่าไปด่ากันจนแบบโอ้โห ชาตินี้จะไม่เผาผีกันเลยหรือแบบเกลียดจนเข้ากระดูกดำขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า เราคนไทยด้วยกันนะฮะเป็น คนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีและการให้อภัยนะครับเพราะนั้นนี่ คือคนเราเนี่ยคนไทยด้วยกันเนี่ยมันควรจะรักและสามัคคีกันนะฮะใครที่ได้ดีควรจะผลักดันและก็ส่งเสริมเขานะฮะไม่ใช่เอาเขาไปด่าไปวิจารณ์ในแง่เสียหายนะฮะโอ้โหเด็กคนนึงได้ดีเนี่ยแต่กลายว่าโดนด่าเละเทะนะฮะ <laughs> ผมว่าโอ้โห แสดงว่าในจิตใจเรายังมีความริษยาอิจฉากันอีกเยอะนะครับเพราะนั้นต้อง ปรับแก้ตรงนี้นะฮะว่าใครที่ได้ดีเราควรจะยกย่องเชิดชูเขานะฮะศิลปินในประเทศเนี่ย ดารานักแสดงหรือแม้แต่บุคคลสาธารณะที่ทำออกมาดีผมนี่โคตร ยินดีกับเขาเลย ยกตัวอย่างอย่างพิมรี่พายนะครับโอ้โหแบบดีมากนะฮะ น้องก้องห้วยไร่อย่างเงี้ยนะครับ หลายๆคนนะฮะที่ออกมาช่วยสังคมนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ดูก่อนว่าเราจะช่วยส่วนไหนได้บ้างนะครับ FC บ้านสิงห์เองก็ช่วยนะผมก็เห็นอยู่อันนี้สนับสนุนแบบ ทางการแพทย์นะในช่วงนี้ที่มันวิกฤตแต่ว่า บางทีเนี่ยเราประสานไปแล้วเขาก็บอกว่า เขายังไม่ต้องการอะไรนะครับมันก็เลยทำให้เรายังไม่ได้ไปยื่นมืออะไรเขาไปช่วยนะครับ ข่าวเขาก็เล่นข่าวไปอย่างนั้นแหละนะครับ คือข่าวเนี่ยไอ้ข่าวบันเทิงเนี่ยเขาก็เล่นกันอยู่แล้วนะครับมาตั้งแต่ สมัยไหนแล้วอ่ะหลายยุคหลายสมัยแล้วเพราะนั้น เราก็ อย่าไปอะไรมากนะฮะคือมองผ่านบ้างนะครับคือประเด็นไหนที่มันเป็นจะเกิดกระแสแล้วทำให้คนไปวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วนะครับเขาก็ต้องเอาไปลงอยู่แล้วนะฮะมันไม่มีใครที่แบบเอาข่าวที่แบบ ที่คนไม่รู้จักไปลงหรอกนะเพราะมันไม่ได้เกิดกระแสอะไรแล้วมันก็เกิด เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ ติดตามเขาก็จะมองว่าเอามาลงทำไมอะไรเงี้ยนะแต่พอข่าวไหนที่พอจะเป็นประเด็นได้นะเขาก็ต้องเอาไปลงอยู่แล้วเพื่อให้เกิดกระแสแต่เนี้ยการไปคอมเมนต์หรืออะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่สติของเรานะครับ ข่าวอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ซีเรียสหรอกนะครับเพราะว่ามองว่า มันก็เป็นกันอย่างนี้มานานแล้วนะครับในการเอาข่าวไปลงให้คนวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์อะไรเงี้ย เดี๋ยว 2-3 วันมันก็หายไปนะครับก็มีข่าวใหม่ขึ้นมานะครับก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้นะฮะ นะครับขายข่าวนั่นแหละนะครับก็ เราก็ดูเอาว่าเราจะเลือกเสพข่าวด้านไหนด้านไหนที่เป็นผลลบต่อจิตใจเราเราก็ไม่ต้องไปเสพมองข้ามเข้าไป ส่วนข่าวไหนที่เป็นบวกกับเราที่รู้สึกว่าอุ้ยเราอ่านแล้วรู้สึกดีจังเลยนะฮะรู้สึก happy เราก็แชร์นะครับแค่นั้นเองนะฮะสิ่งไหนไม่ดีอย่าไปแชร์อย่าไปฟังนะครับสิ่งไหนดีๆที่ทำให้จิตใจเราดี ร่าเริงเบิกบานจิตใจแจ่มใสแชร์ไปครับคลิปไหนที่เราดูแล้วน่ารักเอามาแชร์นะครับอันไหนที่ด่าทำให้เรารู้สึกไม่ดีไม่อะไรเราก็มองผ่านบล็อกไปอะไรไปนะครับผมนี่เป็นคนไม่อะไรเลย ไม่มันเครียดไม่ได้ไงเพราะว่าการงานผมมันเครียดพอสมควรแล้วผมจะทำตัวเฮฮาสนุกสนานตลอดเลย แม้กระทั่งกับคนในครอบครัวหรือว่าน้องๆนะครับ ผมจะเฮฮาตลอดผมจะทำตัวไม่เครียดเพราะว่าถ้าผมเครียดนี่ เส้นเลือดในสมองผมจะแตกนะครับผมรู้ตัวอยู่นะครับ ก็พยายามไม่เครียดนะครับหลายๆอย่างทำตัวผ่อนคลายสบายๆมีปัญหาอะไรเนี่ยผมจะยิ้มให้มันก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาพูดคุยแล้วก็แก้ปัญหา นะครับอย่าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวด กดดันตัวเอง จนต้องไปฆ่าตัวตายบ้างไปอะไรทำร้ายตัวเองอะไรหลายๆอย่างเห็นหลายข่าวอยู่ คือปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะอย่าไปกดดันตัวเองขนาดนั้นนะฮะใช้สตินะครับ ผมนี่เอาเป็นอะไรก็ช่างจะปัญหาหนักร้ายแรงแค่ไหนผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะไม่ฆ่าตัวตาย ผมจะไม่มีวันฆ่าตัวตาย ผมจะเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้าน ผมก็จะไม่ฆ่าตัวตาย นะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับ เพราะนั้นนี่ตัวเราเองนี่พ่อแม่ให้มานี่เลือดเนื้อเชื้อไขนี่อยู่ดีเรามาฆ่าตัวเองตายนี่มันเป็นบาปมหันต์นะฮะเพราะนั้นอย่าไปหาทำนะครับทุกปัญหามีทางออกคิดแล้วก็แก้ไขได้นะครับใจเย็นนะครับ คนเป็นหนี้เยอะแยะ นะครับ มันมีทางออกอยู่อย่าไปคิดสั้นนะครับมัน บางทีก็เข้าใจอยู่ว่ามันตันจริงๆตันจริงก็นอนครับพักผ่อนให้เพียงพอตื่นเช้ามาคิด ไม่ออกอีกอ่ะนอนอีกวันนึง นะครับพยายามอยู่กับตัวเองแล้วก็ ลองคิดดูว่าเราจะมีช่องทางออกทางไหนนะครับหรือดูโซเชียลมีเดีย อย่าง TikTok นะฮะมันจะผ่อนคลายได้นะครับหรืออาจจะไปเจอ คอนเทนต์ที่มันเอ้ย หรือ สิ่งที่มันไปฉุกทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเอ้าควรจะทำอย่างนี้นี่หว่าเอ้ยมันได้นี่หว่า เพราะตอนนี้โอ้ยุคนี้ตอนโควิดมานะฮะหลายๆอย่างนะครับก็กระทบอยู่นะครับเข้าใจอยู่นะครับ ผมจะไม่อ่านคอมเมนต์นะมันเยอะมากนะครับผมก็จะพูดไปเรื่อยๆก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ อันไหนอ่านได้ก็จะอ่าน นะครับ เราฟังเพลงฉันนภาเอาละ ฉันนภาได้ยินว่าเขาจะอัดเร็วๆนี่นะ น้องเป็นศิลปิน นะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะเรื่องเปย์เรื่องอะไรต่างๆนะครับก็เอาให้มี limit นะครับเอาให้มี limit ที่เหมาะสมนะครับ อันไหนที่มันเกินไปเราก็ต้องดูแล้วนะฮะว่ามันเฮ้ยมันเกินไปมันมากเกินไปนะครับ จะมีออดิชั่นไหม ตอนนี้โควิดนะครับมันยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เมื่อไหร่นุกปายจะเป็นดีเจตอนนี้น้องมันมีงานอยู่ทุกวันนะครับเดี๋ยวถ้าว่าง ก็จะให้ลองจัดด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงพลังแห่งรักค่ะ ถ้าจะเข้าใจไม่ยึดติด <laughs> อยากชนแก้วกับพี่สิงห์ชนบลูทูธออนไลน์เอานะครับ ดีเจค่ะหนูรอสิงห์สตอรี่2 EP 3แล้วนะครับสิงห์สตอรี่มันจบไปแล้วนี่2 EP นะฮะต่อไปก็คือ EP 3นะครับ ขอนแก่นฝนตกไหมตกเนี่ยฝนกำลังตกเลยเนี่ยตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ หยุดแชร์หยุดโพสต์ ผมไม่ได้ว่าคนที่ไปเปย์ไม่ดีหรืออะไรนะมันดีอยู่เรื่องการเปย์เรื่องอะไร support น้องนะแต่ว่ามันก็ต้องคุยกับคนในครอบครัวคนรอบข้างตัวเอง คือถ้าเปย์แล้วมันเป็นทุกข์เปย์แล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปเปย์นะครับดูน้องอย่างห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้ นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับผม ไม่อยากให้คนเกิดปัญหาแล้วเขามาด่าถึงค่ายมาด่าถึงน้องเนี่ย มันกระทบไงมันรู้สึกเราเฮ้ย เรารับเงินเข้ามาหรือรับสิ่งของเข้ามาแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลยนะครับไม่สบายใจเลยว่าเขาเอามาเปย์เราแล้วเขาเกิดปัญหาในครอบครัวเขานะฮะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผิดใจกันนะครับ บางทีกลายเป็นจากมีความสุขกลายเป็นทุกข์แล้วก็เป็นบาปไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการจะมาเปย์น้องหรือช่วยน้อง support น้องนี่ให้มันพร้อมดีกว่านะพร้อมแล้วก็มีสติแล้วก็ทุกคนในครอบครัวเข้าใจกันนะครับค่อยทำนะครับส่วนไม่เปย์เลยผมก็ไม่ได้ว่าแค่ติดตามพวกเรา โพสต์อะไรลงไปกดไลค์ให้แค่นั้นมันก็ดีใจแล้วนะฮะคนเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ โอ้โหโพสต์ละหมื่นโพสต์ละ 50,000 โพสต์ละแสนนี้ใครก็ดีใจครับแค่กดไลค์อ่ะแค่กดไลค์แค่นั้นเองนะครับนี่กำลังใจสำคัญมากนะฮะมันก็จะทำให้เรายังอยู่ในกระแสโซเชียลมีเดียต่อไปพลัง FC ที่แข็งแรงนี่แหละที่ช่วยน้องๆอยู่ตอนนี้ นะฮะยอดไลค์ไม่ตกยอดวิวปล่อยเพลงออกมาก็สตาร์ทพุ่งมาหลายแสนวันวันหนึ่งลง TikTok ก็มีคนเข้าไป follow ไปคอมเมนต์เยอะแยะอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้ตั้งหากที่เป็นแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงนะครับที่แท้จริงนะครับยังไงก็ยังอยากให้ติดตาม support ในด้านที่มันไม่ต้องเสียเงินเสียตังค์มากนะครับแบบนี้จะดีกว่านะครับ วันเกิดปายมีไลฟ์พิเศษนะครับรอติดตามนะครับเมื่อวานเพิ่งพูดคุยกับน้องๆไปนะครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์พิเศษให้ดูกันนะโอ้แบตผมจะหมดแล้วนะครับตอนนี้แบตเหลือ 5% นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับสายเปย์ทั้งหลายนะครับค่ายไม่มีนโยบายให้เอาเงินทองทรัพย์สินสิ่งของมีค่ามาเปย์ให้น้อง บ้านสิงห์และค่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเปย์อะไรให้ใช้สตินะฮะคิดให้เยอะๆแล้วก็คุยกับคนรอบข้างรอบตัวคนในครอบครัวซะก่อนนะครับที่จะมาให้น้องๆเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังแล้วมันก็จะกระทบมาถึงค่ายแล้วก็น้องๆนะครับซึ่งทำให้เราได้รับสิ่งของนั้นแบบเป็นทุกข์นะครับ เอาให้พร้อมนะฮะไม่พร้อมอย่าทำนะครับ support ด้านอื่นได้ครับมีฟรีๆให้ดูเยอะแยะครับที่ผมผลิตออกมานะครับแต่อันไหนที่ผม ต้องเก็บตังค์ก็คือมีต้นทุนอันนั้นผมก็เก็บอยู่แล้วส่วนใครไม่พร้อมก็อย่าโอนนะครับ บัตรคอนเสิร์ตนะครับมันบังคับใครโอนไม่ได้หรอกถ้าไม่พร้อมนะครับเพราะนั้นพร้อมค่อยดูนะครับไม่พร้อมก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับมีคอนเยอะแยะนะฮะที่จะจัดให้ดูกันนะครับ ก็ยังยืนยันว่ารัก FC ทุกคนนะครับไม่ได้ว่าคนที่เปย์ไม่ดีนะอันนี้ผมออกมาเตือนสติเฉยๆนะครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับแค่มากดไลค์ผมก็ดีใจแล้วนะครับกดไลค์น้องติดตาม